เหมือนเป็นครั้งแรกที่เราได้มาเป็น รุ่นพี่ด้วยเนาะสำหรับการ cast ก็ เหมือนแบบวันนี้เมื่อปีที่แล้วของพวกเราเลยเมื่อก่อนเมื่อปีที่แล้วเนี่ยพวกเราก็มา cast แบบนี้เนาะก็เป็นไงรู้สึกเป็นไงตื่นเต้นไหมขนาดคนเลือกยังแบบคือไปอยู่หลังพี่เมย์รู้สึกว่าแบบโหกดดันนะคือหนักหนักเหมือนกันครับผมการเลือกคนที่จะเข้ามาอย่างเงี้ย ต้องมีหลายอย่างแบบที่พี่เมย์บอก อะไรนะครับ อ๋อ ครับผมมีโอกาสบ้างครับผมก็รู้สึกว่า มันก็ค่อนข้างที่จะแบบ ในตัวบทก็จะมีความแปลกใหม่ค่อนข้างท้าทายสำหรับเราเหมือนกันอะไรเงี้ยครับก็ต้องรอติดตามดูครับ
ครับผมก็ ผม เหมือนเห็นตัวเองเมื่อปีที่แล้วแล้วกันครับผมคือผมยังจำได้ว่าปีที่แล้วผมยังแบบสั่นยังแบบตื่นเต้นแบบท่องผิดผิดถูกถูกพูดไม่ค่อยชัดอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมแบบทุกคนที่มาก็ดูมีความตื่นเต้นดูมีความแบบแต่ก็ทุกคนก็แบบดูเตรียมพร้อมมาดีพอได้ต่อบทกับหลายๆคนรุ่นน้องหลายๆคนก็แบบรู้สึกว่าเออแบบเราก็ดีใจนะที่แบบว่าได้เป็นส่วนหนึ่งของเขาแล้วแบบเราได้บอกว่าเอ้ยแบบเขาบอกว่าเขาตื่นเต้นผมก็บอกเขาว่าไม่เป็นไรพี่ก็ตื่นเต้นเหมือนกัน <laughs> ครับผม
อย่างแรกที่คิดถึงก็คือคิดถึงบรรยากาศเมื่อปีที่แล้วที่แบบเราสองคนได้เจอกันตั้งแต่วันออดิชั่นเลยแล้วก็รู้สึกว่าเราเข้าใจทั้ง เรียกว่ารุ่นใหม่ทุกคนที่มา cast ในวันนี้ว่าแบบมันต้องเตรียมตัวแล้วก็มีความกดดันขนาดไหนรวมถึงพอมาปีเนี้ยก็เข้าใจพี่เมย์ด้วยว่ามันเลือก character ยากขนาดไหนเหมือนกันใช่เพราะว่าเหมือนทุกคนที่มาเนี่ยคือแบบมีศักยภาพของตัวเองหมดเลยก็อยากจะพูดว่าขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็ขอให้พี่เมย์ได้น้องๆหน้าใหม่ที่ตรงกับ character ที่พี่เมย์อยากได้ครับ ครับผม
ครับผมก็วันนี้ก็เห็นถึงความตั้งใจของทุกคนที่มา cast ครับเห็นว่าเขาแบบพยายามทำได้มากแค่ไหนที่สำคัญคือเห็นความละเอียดในการ cast ของทีมกรรมการเพราะเห็นว่าเขาไม่ได้แค่แบบผ่านไปแต่เขานั่งปรึกษาจริงว่ามันโอเคไหมหรือวางแผนกันจริงว่ามันสมควรไหมอะไรเห็นถึงความตั้งใจจริงก็ อยากให้มาเจอกันครับ
เรื่องแรกจะเป็นเรื่อง Wedding Plan ค่ะ ส่วนเรื่องที่ 2 ก็จะเป็น The Boy Next World ค่ะ หนักมากเลยค่ะพี่หนุ่มหนักจริงๆ ก็เพราะว่าแต่ว่าดีใจนะคะ เพราะว่าอย่างเมื่อวานน้องๆอ่ะก็มามากกว่าที่เราคิดก็มากัน 500 กว่าคน เรารู้สึกว่าเอ้ยเราดีใจนะที่แบบว่ามีคนรับรู้ว่าmemindYกำลังเปิด casting ค่ะ ก็จริงๆก็มีหลายหลักเกณฑ์ดูจากน้องๆตรงนี้ก็ได้ค่ะนี่คือผ่านหลักเกณฑ์มาแล้วเนอะค่ะก็จริงๆเราก็จะ3อย่างค่ะ อย่างแรกคือตรง character ค่ะ อย่างที่2คือเคมีค่ะ แล้วก็อย่างที่3คือทัศนคติค่ะเมย์มอง3จุดนี้ ใช่ค่ะ อยู่ที่ตรง character ใหม่มากกว่าค่ะ เพราะว่าแต่ละเรื่องเมย์มี character ในหัวค่อนข้างชัด เพราะฉะนั้นแล้วเมย์อาจจะอยากได้แบบผิวคล้ำหน่อยคมเข้มก็จะอย่างนี้ใช่ไหมคะชอบหล่อตี๋ก็จะมาทางแบบฝั่งพระเอกฝั่งนี้ อยากได้แบบน่ารักก็จะอย่างนี้ ติดหน้าสวยก็จะแบบอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมย์ก็จะมี character ในใจที่ค่อนข้างชัด งานนี้นะคะปีนี้นะคะก็เมย์ขอฝากmemindYค่ะ ฝากน้องๆทุกคน แล้วก็ขอฝากนักแสดงใหม่ๆด้วยค่ะ
สุดท้ายนี้ครับอยากฝากโปรเจกต์ใหม่ในปีนี้ของทางmemindYด้วยครับรวมถึงพวกเราทั้ง 4 คนและน้องๆ หน้าใหม่ที่กำลังจะเข้ามาด้วยนะครับ ในปีนี้พวกเราจะมีโปรเจกต์มีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆ ก็ฝากติดตามได้ทุกช่องทางของ memindY Official นะครับ แล้วเจอกันครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีนะครับต๊อดปณพงษ์ไขแสงนะครับ
อ้นกัสมาครับ
บอสหฤษฎ์วรบุตรครับ
ครับ รู้สึกแรกเลยก็คือสนุกสนานมาก เพราะว่าได้เจอน้องๆ แล้วก็คนที่มากหน้าหลายตาขึ้นเงี้ยครับคนที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนได้มาร่วมงานกันร่วม cast กันก็ได้ทำความรู้จักแล้วก็สนุกที่สำคัญยังตื่นเต้นอยู่ <laughs> ใช่ฮะรู้สึกยังไงอ้น
อ้นรู้สึกตื่นเต้นมากเพราะนี่ก็เป็นครั้งแรกของอ้นเลยในชีวิตนะครับที่มา cast งานใช่ใช่ครั้งแรกเลยแล้วก็แบบรู้สึกดีเหมือนพี่ต๊อดเงี้ยแบบไม่เคยรู้จักเลยก็รู้จักอะไรเงี้ยครับแต่น้องบอสอ้นรู้จักอยู่แล้ว ใช่ครับ
ไม่ครับ ผมรู้จักแค่พี่อ้นมาก่อนใช่ ใช่ครับ คือผมมาตื่นเต้นตั้งแต่เมื่อวาน วันนี้ก็ยังตื่นเต้นอยู่ คือตอนแรกซ้อมบทจนหายตื่นเต้นไปแล้ว แล้วพอรู้ว่าตัวเองกำลังจะได้เข้าก็ กลับมาตื่นเต้นอีกเลยคือเพราะผมไม่ได้ cast งานมาประมาณ 2-3 ปีได้แล้วตั้งแต่ม.6 แล้วตอนนี้ก็ต้องกลับมา cast อีกครั้งหนึ่ง
ก็คิดว่าเฮ้ยมันเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะมา ให้โอกาสตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้มาทำสิ่งที่ตัวเองชอบมานาน แล้วก็ อยากจะร่วมงานกับ production นี้อย่างเงี้ยครับแล้วก็เราดูผลงานเขากับนักเขียนเขา บทเขาน่าสนใจ และคิดว่ามันก็ต้องมีบางบทบ้างแหละที่ตรงกับ character เราอย่างเงี้ยครับก็เลยตัดสินใจมาครับ ครับ
ส่วนอ้นนะครับคือแบบต่างจากน้องๆกับพี่มากเพราะว่าอ้นอยากลองอะไรใหม่ๆในชีวิตอ้นมากเพราะว่าอ้นเรียนคณะวิทย์นะครับสาขาคณิตศาสตร์ครับอ้นเรียนเพียวคณิตก็อ้นอยู่ปี 4แล้วครับช่วงนี้ก็เป็นติวเตอร์คณิตศาสตร์บ้างครับไปสอนตามโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ พอมาพูดถึงการแสดงกับการเป็นติวเตอร์มัน contrast กันมากใช่ครับแต่อ้นก็อยากลองอะไรใหม่ๆในชีวิตเหมือนกันครับเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเราพลาดโอกาสตรงนี้ไปเราไม่คว้าไว้มันก็กลับมาทำไม่ได้แล้ว
สำหรับผมก็ยากนิดนึงครับเพราะผมยังไม่เคยเล่นบทประมาณนี้มาก่อน เพราะส่วนใหญ่ที่ผมได้เล่นเป็นละครเป็นแบบหนังสั้นที่ไม่ได้มีบทลึกซึ้งมาก ครั้งนี้ก็เป็นแบบเหมือนเป็นการท้าทายตัวเองด้วย แล้วก็บทที่ได้ cast ก็ยังไม่ยากขนาดนั้น แต่คิดว่าในอนาคตถ้าสมมติเราได้เข้าไปเล่นจริง ๆ ก็คงจะ challenge ตัวเองได้มากกว่านี้ครับ
สวัสดีครับ ชื่อพายครับผมสรันวุฒินิตยสุทธิครับ IG พายสรันครับผม เมื่อกี้ได้เข้าไปต่อบทกับพี่บอส ก็ ตื่นเต้นตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากครับผม แล้วเขาก็แบบแนะนำว่าเออเราควรปรับตรงไหนบ้างเคยลดตรงไหนบ้าง อะไรอย่างเงี้ยครับ เก่งไหมใช่ไหมเก่งเก่งนิดนึงก็มีเก่งบ้างใช่ครับ บอกแบบแต่พอผ่านไปสักสองสามรอบก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แล้วครับ เสียง <laughs> เรื่องการใช้เสียงนะครับแบบว่า ให้มันชัดให้แบบมี volume ในการเล่นอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นครับ
สวัสดีครับ ผมไตเติ้ลนะครับ มา cast เป็นซันครับผม
สวัสดีครับ ผมทีนะครับ นายวิศรุสุริจิตนะครับ มา cast เป็นริวครับ ก็ดีใจมากครับที่ ผู้ใหญ่หลายคนยังเห็นโอกาส แล้วก็เราก็จะพยายามทำให้เต็มที่ครับผม
แล้วก็ภาวนาขอให้รอบ 2 ได้เข้ารอบเหมือนกันครับ มาม่าอีกแล้วเหรอ กินจนแห้งแล้วนะพี่ กินอย่างอื่นบ้างเถอะ
ก็กูทำกับข้าวไม่เป็นนี่หว่า มาม่าเนี่ยแหละง่ายดี 3 นาทีกูได้กินแล้ว
ขาดสารอาหารตายกอดไม่เต็มไม้เต็มมือเลย
ไอ้ซันขนาดกอดกูไม่เต็มไม้เต็มมือ มึงยังเล่นกูทุกวันขนาดนี้แล้วถ้าเต็มมือมึงเนี่ย กูไม่ตายเลยมั้ง
กินยังน่ารักขนาดนี้เลย เมียใครนะ ผมบังหน้าหมดแล้วพี่
กูว่ามันยาวเกินไปแล้วว่ะ ไม่ค่อยชอบ
ไม่เอา ไม่ต้องตัดหรอก ยาวแบบเนี้ยกำลังน่ารักเลย ผมชอบ
กูไม่ชอบนี่หว่า กูว่าจะไปตัดแหละ
ยาวเกินไป
แล้วก็ เออแล้วที่สำคัญนะไอ้พวกเวรนั่นมันตามจีบกูไม่เลิกเลย
ใคร
ก็ไอ้พวกคนในภาคนั่นแหละ แม่งมาแซวหาเหวเลยไม่รู้ทำนู่นน่ารักทำนี่น่ารักน่ารักน่ารักทุย รำคาญชิบหาย อยากแจกตีนแม่งเรียงตัว นอกจากมันบอกกูน่ารักนะแม่งเกาะไหล่กูอีก
มันจับตรงไหน
เดี๋ยว นี่มึงหึง
เออ มันจับตรงไหน
งั้น ถ้ากูไม่บอกได้ปะ
ได้ แต่ผมจะจับพี่อยู่ทั้งตัวเลย
ประมาณ
นี้ครับผม
สวัสดีครับผมชื่อท็อปนะครับชื่อสุรเชษฐ์เลิศวัฒนาสกุลนะครับรู้สึกตื่นเต้นดีครับก็เมื่อกี้คุณบอสก็ได้มีการแบบสอนผมแนะนำผมว่า ควรจะเข้าถึงอารมณ์ยังไงบ้างอะไรแบบนี้ครับ ตอนที่ได้ไปเล่นด้วยกันนะครับก็รู้สึกดีเพราะว่าเหมือนคุณบอสเขาก็ช่วยต่อบทได้ดีมากเลยครับเขาช่วยแนะนำบางจุดที่ผมยังสามารถใส่อารมณ์เพิ่มได้อีกใช่ครับให้แบบผมพัฒนาขึ้นมี character ใช่ไหมครับก็ พี่เคยโกรธผมไหม ไม่สิ ต้องถามว่าพี่อ่ะโกรธผมกับพ่อไหม ที่ปล่อยให้พี่อ่ะต้องอยู่กับผู้หญิงคนนั้น ประมาณนี้
สวัสดีครับซันนี่วรรณรัตน์นะครับ
สวัสดีครับเพชรชนะภูมิครับ
สวัสดีครับดิวจิรเมธครับ
ก็ได้เล่นด้วยกันทั้งหมดครับผม อะไรนะครับ
เหมือนแบบเขาได้เล่นอ๋อก่อนแล้วเพชรก็จะได้เล่นชาย อ่ะเลย
เอาฉากแรกเลยเนาะ
ได้ออกแรงแบบนี้ หายเครียดบ้างหรือยังครับ
คุณมันนิสัยไม่ดี
ผมเป็นห่วงคุณต่างหาก คุณรู้ไหมว่าตอนที่คุณมาถึงที่นี่เนี่ยคุณทำหน้ายังไง ผมเนี่ยนึกว่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณเส้นเลือดในสมองแตกตายซะละ
ก็เลยล่อให้ผมออกแล้วว่างั้น
ก็มันช่วยผมได้ ผมก็เลยคิดว่า มันน่าจะช่วยคุณได้เหมือนกัน
ครับ
เริ่มตรงไหนดี
บทเดิม มา
โอเค
ที่เราเริ่มเมื่อกี้ ถ้าคุณมีเหตุผลของคุณอยู่แล้วอะ แล้วทำไมคุณไม่รับสายผม
ถ้าผมทำแบบนั้น ผมก็ไม่ได้เจอคุณสิ
คุณรู้ไหมว่าตอนนี้ผมรู้สึกอะไร ผมอยากจะต่อยหน้าคุณสักทีนะ
เอาสิครับ
จบไม่เหมือนเดิม
พี่เขาก็บอกว่าโอเคชอบนะ เดี๋ยวไปรอข้างนอกอะไรเงี้ย
เหมือนกันครับเขาก็นิ่งๆ แล้วก็แบบเดาใจไม่ถูกเดาใจไม่ถูกเลย พยายามแบบเอ้ยชอบไหมนะอย่างเงี้ย <laughs> แต่เขาให้ออกมารอข้างนอกรอก่อนอะไรเงี้ยครับผมเขาอยากดูทุกๆคนก่อนแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปว่ากันอีกที <laughs> เอาผมไปเล่นนะครับอย่างเงี้ย <laughs> รู้สึกตอนเนี้ยเอาผมไปเล่นนะครับ
หิวครับ
ตอนนี้หิวมากครับผมยังไม่ได้ทานอะไรแต่เช้าเลย
สวัสดีครับเริ่มจากทางขวาทางขวา
ทางขวาเลย
สวัสดีครับ ผมโจธนกรนะครับ
สวัสดีครับ ผมเจโอจิรกิจครับ
สวัสดีครับ ผมดังประตักปิงเมืองครับผม
สวัสดีครับ ผมพีเอกภพนะครับ
สวัสดีครับ ผมอ้นอัครเดชนะครับ
สวัสดีครับ โปเต้วัชรายุสุรเดชครับ
สวัสดีครับ เฟียนะครับนายณัฐกรเสรีวุฒิยาครับ
ยังไงอ่ะอันนี้ล่าสุดเลยครับ ล่าสุดเป็นไงครับ
ก็ตอนเข้าไปก็งงดีครับ ครับ อ๋อ ก็ให้บอกชื่อส่วนสูงน้ำหนักครับ แนะนำตัว แล้วก็ acting ครับ แล้วก็ให้ออกมารอข้างนอกครับ
โอ้โหเป็นการ
บอกละเอียดมาก
ผมอีกเหรอครับ <laughs> ก็อันนี้ก็ ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้
ให้เพื่อนช่วย
จูนหน่อย ก็ของอันนี้เราไปคู่กันเนี่ยนะครับ ก็ตอนแรกเข้าไปก็ตื่นเต้นเพราะว่าได้เป็นคู่แรกด้วยใช่แต่
เปิดสนามของเราเปิดสนามเลย
แต่พอเข้าไปก็รู้สึกว่าผ่อนคลายมากขึ้น เพราะว่าเหมือนพี่กรรมการคือน่ารักแล้วก็ใจดีมาก
เดี๋ยวเขาเรียกน้ำหนึ่งไอ้น้ำเหนือน้ำเหนือน้ำเหนือเรียกไปแล้วเอาเหลือแต่สายลมครับจริงๆเข้าหมดแล้วครับใช่คือสำหรับผมก็เข้าไปเป็นคนแรกเนาะในสายลมสำหรับผมก็พยายามที่จะ present ในด้านที่เราตีความมาออกมาครับ แล้วก็เข้ากับน้ำเหนือ เราต้องเป็นฝ่ายที่คอยจัดการความรู้สึกที่เร่าร้อนของน้ำเหนือที่กำลังเดือดกำลังเครียด เราต้องเป็นคนดึงเขาลงมาครับด้วยเหตุผล แล้วก็ทำให้เขาใจเย็นบอกด้วยเหตุผลให้เคลียร์ทุกอย่างปัญหาจะได้ราบรื่นครับ แต่ก็อย่าลืมว่ามีความน่ารักที่แอบอยู่ของสายลมไว้ด้วย
ก็สำหรับผมนะครับก็มา cast ครั้งแรกด้วย แล้วก็ตอนซ้อมอ่ะไม่เครียดเลย แต่พอจะถึงคิวอ่ะจำอะไรไม่ได้เลย <laughs> พอเข้าถึงห้องก็นั่นแหละครับก็ต้องตามอารมณ์ไปก็เป็นประสบการณ์ที่ดี แล้วก็ประสบการณ์ครั้งแรกด้วยก็ขอบคุณมากครับผม
คำถามคืออะไรนะครับ
เป็นยังไงบ้าง
เข้าห้องเป็นยังไงบ้างก็ตื่นเต้นเหมือนกับทุกๆคนแหละครับ แต่ว่าสิ่งที่ชอบคือแบบพี่ๆเขาทำงานกันจริง ๆ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากทำงานกับพี่ๆทีมนี้ด้วย แบบถ้ามีโอกาสมันคงจะดีมาก ไม่ว่าจะเป็นบทอะไรก็ตามครับ บทพระเอกก็ดี บทพระรองก็ดี บทไหนก็ได้ ผมชอบหมดเลยครับ ขอให้ได้เล่นครับผม
มามงครับมามง
มีใครมีอะไรจะพูดไหม
เดี๋ยวผมพูดกันจริง ๆ อย่าง2วันที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สนุกแล้วก็ได้รับโอกาสมานะครับ ทุกคนก็ได้รับโอกาสมาด้วยวันนี้เนาะเราก็ได้มาไม่ได้เรียกว่าแข่งขันหรอก ได้มาแสดงความคิดมาสนุกกันมาเจอเพื่อนมาตีความตัวละครกันเล่าเรื่องในมุมของมุม แล้วก็รู้แหละว่ายังไงทีมมีไมวายเนี่ยเขาเลือกคนที่ตรงอยู่แล้ว เรามีหน้าที่แค่แสดงในบทบาทของเรา แล้วก็คนที่ได้ไปเนี่ยก็ต้องขอให้ยินดีด้วย เพราะว่าเรื่องนี้ยังไงมันก็ต้องเกิดแน่นอนเพราะบทมาน่ารักขนาดนี้ก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามด้วยเนาะสายลมกับน้ำเหนือใช่อ่ะเป็นยังไงบ้างครับกลับมาแล้วเร็วมากเร็วมาก
เพิ่งกลับมาจากห้องดำ ห้องดำจริง
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับข้างใน
เกิดอาการเพียบหมายถึงแบบว่าเข้าไปดูว่าสรุปแล้ว character ที่เขาต้องการอ่ะคนไหนตรงใช่ครับ
เป็นเหมือนที่ดังพูดเลยเมื่อกี้นะครับ ก็คือทุกคนมีความสามารถทุกคนมาทำงานอย่างเต็มที่มาสร้างสรรค์โอกาสให้กับตัวเอง ก็ใครจะได้หรือไม่ได้มันไม่สำคัญครับ มันเป็นเรื่องของงานเรื่องประสบการณ์ เรามาหาประสบการณ์สิ่งดีๆ ที่เราได้เจอเพื่อนใหม่ครับผม
สวัสดีค่ะ นางสาวมุกดาคุณวุฒิรักษ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อเกดอายุ 18 ปีค่ะ วันนี้มารับบทนลินค่ะ
ชื่อนางสาวชวันดาทัศดินทรณอยุธยาค่ะ ชื่อเล่นชื่อบลูค่ะ วันนี้ก็รับบทนลินเหมือนกันค่ะ
สวัสดีค่ะ บีมพันธิดาไพรินกิจค่ะ วันนี้มา cast บทตีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยาดานะคะ ยาดาทรัพย์ประเสริฐค่ะ วันนี้มา cast บทตีเหมือนกันค่ะ
สวัสดีค่ะ แบมแบมค่ะ สุทธิพร อ่วมกองค่ะ มา cast บทตีเหมือนกันค่ะ
สวัสดีค่ะ อุ้ยนะคะ กาญจนวรรณสมบัติธีระ วันนี้มา cast บทนลินค่ะ ยังไม่ได้แนะนำ หนูยังไม่ได้แนะนำอย่าลืม ค่ะ สวัสดีค่ะ นิปปินนะคะ นางสาวอิสรีเขียวประเสริฐค่ะ อายุ 22 ปีค่ะ วันนี้ก็มา cast บทนลินค่ะ
ก็วันแรกนะคะจะเป็นการดูตัวก็คือเข้าไปแล้วก็ค่อนข้างจะตื่นเต้นมาก เพราะว่าเราได้เจอคนเยอะมากๆค่ะในวันแรก เท่าที่ดูก็คือเหมือนจะเกิน 600 คนค่ะ ก็คือเยอะมากๆทำให้เกร็งอยู่เหมือนกันค่ะ แล้วก็แอร์หนาวมากค่ะ ส่วนวันที่ 2 วันนี้นะคะ ก็ทำให้เราเห็นว่า ประชากรลดลงไปเยอะเหมือนกันค่ะ แต่ก็ ในวันแรกเนี่ยเราจะได้บทกลับมาให้เราไปซ้อมเป็นการบ้าน ให้เราได้รู้ว่าตัวละครคิดว่าลักษณะนิสัยเป็นยังไง แล้วก็ใส่ชุดกลับมาค่ะว่าคิดว่าตัวละครตัวนี้จะแต่งตัวยังไงค่ะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
ค่ะ ก็วันแรกก็ตื่นเต้นมากค่ะ คือไปแบบว่า feel joy ๆนึกไม่นึกว่าตัวเองจะผ่านอะไรเงี้ยค่ะ ก็พอสุดท้ายผ่านมาก็ดีใจค่ะ แล้วก็คนเยอะมากเมื่อวาน แล้วก็หนาวมากเลยวันนี้ก็หนาวมาก มากค่ะ ตัวสั่นไปหลายรอบแล้ว ก็วันนี้ก็ตื่นเต้นมากค่ะ ก็
ก็วันแรกก็ตื่นเต้นมากค่ะ วันนี้ก็ยังตื่นเต้นอยู่ <laughs> แล้วก็ตอนนี้คือรอเข้าห้อง cast กันก็คือตื่นเต้นทุกคนเลยค่ะ จนแบบว่าทำทุกอย่างกันแล้ว เล่นกันนอนกันก็แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ วันแรกก็ตื่นเต้นค่ะ แต่วันนี้ตื่นเต้นกว่าเพราะแบบเราต้องแสดงด้วยอะไรเงี้ยค่ะเลยแบบมีความตื่นเต้นมากมากกว่าเดิมอะไรอย่างงี้นะคะ
ก็หนูเหมือนกันทุกคนค่ะ เพราะว่าทุกคนมีความตื่นเต้นหมดค่ะ วันแรกแบมก็ตื่นเต้นเหมือนกัน เพราะว่าทุกคนเนี่ยมีทั้งสวยแล้วก็แบบว่ามี character เป็นของตัวเองสูงมากเลยค่ะ ก็เราก็ไม่คิดว่าเราจะสู้คนอื่นได้ จนเรามาเข้ารอบในวันที่ 2 ค่ะ วันนี้ก็ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ แต่ก็พยายามแบบอ่านบทแล้วก็ศึกษาบทมาให้ดีที่สุดค่ะ
ก็ตื่นเต้นเหมือนกับทุกๆคนค่ะ แต่ว่าด้วยความที่แบบทุกคนน่ารักมาก มันก็เลยช่วยเราได้เยอะเลยค่ะตอนนี้ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ
ค่ะวันแรกก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ เพราะว่าเพื่อนที่เข้าไป cast ก่อนหน้านี้เขาบอกว่าแบบคัดโหดมากอะไรอย่างนี้ก็คิดว่าตัวเองไม่ได้แล้วค่ะ พอวันนี้ได้ก็รู้สึกว่าทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่แบบได้เข้ามา cast อะไรแบบนี้ค่ะ ก็ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ ชื่อริวครับ พุทธิพัฒน์พุทธนโมชัยครับ อายุ 22 ปีครับผม สูง 185 ครับ
เป็นไงบ้างกับการ casting เมื่อวานเรามาวันนี้วันที่สอง
ก็สบายๆครับพี่ ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ครับ ครับ
จริงเหรอไม่ค่อยตื่นเต้นเลยเหรอ
ไม่นะครับพี่สบายๆครับ
ทำไมเราตัดสินใจมา casting ซีรีส์เรื่องนี้
ก็เห็นว่าโปรเจกต์memindY มีความน่าสนใจครับผมชอบตั้งแต่ production การถ่ายทำตั้งแต่บทครับผม ก็เลยอยากมาเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์นี้ครับ
จริงๆแล้วเรา เข้าการแสดงอยู่แล้วไหม
จริง ๆ แล้วคือส่วนตัวผมเรียนสถาปัตย์จุฬาครับเลยชอบเสพพวก art พวก media crafting อยู่แล้ว ก็เลยอยากมาลองใน field ของเรื่องการแสดงดูครับ
สวัสดีครับ ชื่อปลายนะครับ ฉัตรินโชติคำพรครับ
สวัสดีครับ ชื่อป้านะครับ จิรโชติโชติคำพรครับ เป็นแฝดพี่ครับ ส่วนนี้จะเป็นพี่ไม่ได้นะครับ
ต้องเป็นแฝดน้องครับ
มาถึงวันนี้จนได้แล้วก็ซ้อมบทเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็พอลองไปซ้อมบทไปต่อแบบ dialogue กับนักแสดงจริง ๆ ก็คือบทคือลืมหมดเลยหัวจากหัวออกไปหมดเลย <laughs> ก็จริงๆแบบก็แบบว่าที่เราซ้อมกันมาเมื่อคืนน่ะก็ประมาณแบบ40-50 รอบ <laughs> ใช่ไหมแล้วก็แบบว่าแบบตอนนั้นขับรถมาก่อนจะมาถึงก็คือซ้อมมาตลอดทางก็แบบเออเริ่มได้แล้วบทแบบเป๊ะแล้วแต่พอมาถึงจริงๆแบบคือเขาแบบส่งบทมาเงี้ยเฮ้ยพี่แบบเขย่าตัวเขย่าอย่างเงี้ย
คือจริงๆอะคือบทที่เขาส่งมาให้เราอะมันไม่ได้เหมือนเป๊ะใน dialogue เหมือนเขาแบบเล่นประมาณว่าให้มันเหมือนอารมณ์ในซีนนั้น แต่ก็คือแบบบทพูดอะไรมันไม่ได้ตรงตามอะไรเงี้ย คือเหมือนเราก็ต้องพยายามตีว่าเนี่ยเราต้องเล่นประมาณนี้ แล้วเราไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบตรง dialogue ทั้งหมดก็คือเล่นตาม feeling ของเราเลยว่ามันจะเป็นแบบไหน ทีนี้ก็แบบดีไซน์ไปทั่วเลยบทอันนี้ก็โยนออกไปได้เลยครับ
อ้าวน้องพี่น้องคาดแนวว่ะ
เอ้าพี่โรนพี่โรนพี่เตอร์วะเนี่ยอะไรเนี่ย
นี่เราสนิทกันนะแบบแล้วต้องมาจับแขนอย่างนี้เลยเหรอ
พี่โรนพี่เซอร์มา
บอกก่อนนะเว้ยไม่ได้ไปสนใจพวกท่าสัตว์หน้าสวยพวกนี้นะพี่คิดถึงเรื่องบอกว่า
เฮ้ยโอ้โห
พูดขนาดนี้ไม่ปล่อยเหรออยากอยู่เจอขนาดนี้ปล่อยเยอะ
โหพี่ผมตามหาพี่เซอร์มาทุกวันแล้วเนี่ยถามคนในมอก็ไม่มีใครบอก ถามคนนู้นถามแม่ค้าแต่ปากซอยในหลังซอย
โอ้ยปวดหัวเว้ยหยุดเขย่าไปแล้วไม่มีใครเคยบอกไงพวกน้ำในตู้อะปาปวดหัวเป็นกันเว้ย
นั่นแหละพี่ผมอยากรู้ไงว่าพี่เซอร์หายไปไหน ผมตาม
วันนี้มันอะไรกันกันหนาวะเนี่ย เมื่อกี้ไอ้เซอร์อีกคนนึงมาพูดพูดพูดแล้วก็ไป
ฮะ
สวัสดีครับ <laughs> ชื่อบอสนะครับผม ชื่อต้องชื่อเต็มด้วยไหมฮะ บอสชลันรัตนเมธานนท์นะครับผม
ครับผมก็ยูยูสเกะมาซาโอกะครับ
ชื่อแค่ชื่อผมก็แพ้แล้วอะ อายุก่อนเลย
วันนี้หรอก็ ตื่นเต้นตรงที่ว่าไม่ได้คิดว่าคนเยอะขนาดนี้ แต่พอมาคือข้างหน้าก็เยอะและข้างในที่มา cast ก็เยอะมากด้วย ตื่นเต้นครับผมแต่ว่ามันก็มีความบอกไม่ถูกด้วยอาจจะตัวสไตล์ของการที่มา casting แล้วก็สไตล์ทีมงานด้วยก็ช่วยให้แบบผ่อนคลายขึ้นได้ เยอะเหมือนกันครับ
ก็สำหรับผมก็ บรรยากาศดีครับสบายๆเป็นกันเองน่ารักครับพี่ๆทีมงานน่ารักทุกคนครับแบบว่ามีการสัมภาษณ์หลัง cast เสร็จก็แบบ สนุกสนานเนาะอยู่เนาะแบบมันไม่เหมือนแบบ
ใช่
cast ทั่วไปที่แบบว่าเฮ้ยต้องนั่งเกรงนั่งเครียดอันนี้คือแบบเมาท์มอยกับเพื่อนได้ตลอดเวลาแล้วก็มีให้ซ้อมพูดบทก่อนเข้าไป cast ด้วยข้อดีตรงนี้เลยสบายผ่อนคลายมากขึ้นเนาะอยู่เนาะใช่ไหม
ใช่ ใช่ก็พอได้ซ้อมก่อนแล้วคือเราซ้อมกับคนที่เขามา cast กับเราเลยเราก็เหมือน
อืมใช่
ได้ทำความรู้จักได้ แบบเหมือนได้คิดเรื่องของ backstory ก่อนด้วยครับผมก็ ทำให้เรามีเวลาทำการบ้านเพิ่มขึ้นก็ ดีขึ้นเยอะครับ
ดีขึ้นเยอะ
ใช่
ตื่นเต้นอย่างนี้อยู่ไหมในการเนี่ยเราก็เป็นนักแสดงที่เคยผ่านการแสดงมาบ้างแล้ว
ถามว่ามีตื่นเต้นไหมก็ มันตื่นเต้นแต่ว่ามันไม่เท่ากับครั้งแรกแน่นอนมันต่างกันเยอะคนละเรื่องครับผมใช่ถ้าไปเห็นตอนแรกนี่คือแบบ <laughs> ตื่นเต้นมากครับอันนี้ก็ดีขึ้น ครับผม
อ๋อผมก็ มันมีนิดนิดนึงครับแบบว่า เพราะว่าหนึ่งคือแบบไม่ชินที่เนาะแล้วก็แบบไม่ได้ชินคนเล่นมันก็จะมีแบบว่าความกังวลเล็กๆน้อยๆที่แบบว่าขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า มันก็อย่างที่บอกคือด้วยทีมงานด้วยอะไรมันก็เลยสบายขึ้นก็เลยแบบไม่ตื่นเต้นแล้วก็ในหัวก็คือเอ้ยปล่อยมันไปได้แค่ไหนก็แค่นั้นทำอย่างนี้ก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็เลยแบบสบายๆเข้าไปปุ๊บเหมือนแบบว่าฮกลกซิลนั่งเต็มเลย
อ่า <laughs>
เออเราก็แบบว่าเฮ้ย ตื่นเต้นนิดนึงกังวลนิดนึงขึ้นมาอะไรเงี้ยต่อให้ข้างนอกจะแบบว่าเฮ้ยช่างมันแค่ไหนแต่พอเข้าไปข้างในมันห้ามไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่เราก็ต้องมีสมาธิข้างในอะไรอย่างเงี้ยให้แบบว่าอยู่กับผู้เล่นให้เราให้ได้มากที่สุดแล้วก็อย่างที่บอกคือพี่ๆทีมงานเองนั่นแหละที่เขาแบบว่าเป็นกันเองกับเรา
ใช
ไม่ได้แบบว่าอ่ะน้องเชิญค่ะไม่เขาแบบว่าเขาก็แบบว่าเอ้ยแบบพูดขำๆหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เราผ่อนคลายอย่างที่บอกใช่ใช่
่ ไม่ใช่นั่งหน้าแบบ